สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยขยะกันนะครับ เพราะช่วงนี้ไม่มีคนมาติดตามช่องผมเลย แล้วผมก็ไม่มีเงินด้วย ผมก็ไม่มีงานทำอะครับผมเลยต้องมานั่งคุยขยะหาเศษขยะระดับ mythic แล้วก็ legend แล้วก็ rare แล้วก็ rare นะครับ ในการหาเศษขยะนะครับ แล้วผมก็ได้ไปกู้หนี้ยืมสินของคนอื่นมาด้วย ตอนนี้ผมติดหนี้มากกว่า สองพัน ล้านนะครับ ผมต้องมาคุยขยะหาเศษขยะระดับ mythic นะครับ อ้าวไม่ใช่ อันนี้ผิดอันแล้ว อันนี้ดีกว่า นี่ เราต้องใช้ โอ้ย เราได้แค่กระดาษโง่ๆกับฟอฟอยล์นะครับ
Hey, that's pretty good.
เราได้มาติดอย่างเงี้ย โอ้ ผมจะคุยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผมจะได้อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วไม่ก็กระเป๋าผมเต็มนี่แหละ เราจะคุยไปเรื่อยๆนะครับ เออคุยดู เราจะดูกันนะครับว่าธุรกิจนี้แม่งธุรกิจนี้จะดีไหม ถ้าธุรกิจนี้มีดีเราจะไปทำอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะขุดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ขุดให้เต็มก่อนเลย โอ้ย เราได้เหมือนเราจะได้ขยะระดับ legend มาอันหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นท่อท่อแป๊บเส้นขึ้นสนิมไม่รู้ว่ามันไปอยู่ระดับ legend ได้ไงนะครับ เออช่วงนี้ผมเป็นไข้ครับ แล้วโรงเรียนผมก็ปิดเทอมแล้วด้วย ซึ่งผมก็ผมก็จะได้มาทำคลิป โอ้ย ผมได้ถุงเท้าระดับ legend มาอันหนึ่งครับ อ่า ตอนนี้กระเป๋าผมเต็มแล้ว ไปขายของกันดีกว่า ไปนะครับ ไปนะครับ เดินเดินเดิน อ่า นี่จุดรับขยะกับไอ้คนขายขยะนะครับ ขายหมด ได้เท่าไหร่ สิบเจ็ดบาท โอ้ แล้วอย่างนี้ผมจะไปจ่ายหนี้เขากว่าสองร้อยล้านยังไงวะเนี่ย ผมติดหนี้หลายเจ้าด้วย เอาไงดีวะทุกคน ช่วยผมด้วย เดี๋ยวจะมีเจ้าหนี้มาไล่กระทืบผม เอาไงดีวะ คิดก่อน คิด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 อ๋อ รู้แล้ว ไปทำอีกธุรกิจหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดู ไป ไปกันตอนนี้เรามาอยู่ณธุรกิจใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกมันคืออะไรนะครับ อ่า ได้เวลาเลือกนะครับ อะไรเนี่ย
ええ
อืม
え
แป๊บนึงนะครับผมขอเลือกก่อน
えええええ。
โอ้ เฮ้ย fuck เอาไงดีวะทุกคน กดไม่ได้เลย ผมเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึงเดี๋ยวมา อ่า มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ อ่า ได้แล้วครับ ผมจะโชว์ธุรกิจใหม่ให้ดูนะครับ ซึ่งอย่างแรกผมก็ต้องขับรถไป เดี๋ยวผมโชว์นะ มันคืออะไร รอกันนะครับ ไป เวลาเดินไปนะครับ เฮ้ย ไม่ได้เดินดีขับรถ เออ ถูกต้อง ขับไปนะครับ ขับไปเรื่อยๆ เฮ้ยติดอะไรเนี่ยต้องต่อย อ่าจอด มาเราก็ต้องเก็บพวกดินพวกนี้นะครับ อ่าเก็บ เก็บ อ่าเก็บ เก็บดินนะครับ เก็บให้ได้สักสิบอันนะครับ เพราะกระเป๋าเราบรรจุได้แค่สิบอันนะครับ ไม่รู้ผมไปซื้อกระเป๋าอะไร อ๋อไม่ต้องขับรถกลับ เราขี่ เรามีระบบปืนใหญ่นะครับ สามารถใช้ยิงตัวเองไปที่บ้านตัวเองได้เลยนะครับ ไป
I like it cut, G.
ไป เออครับ อ้าวผมเป็นอะไรเนี่ย ผมโดนรถชนนะเฮ้ย โอเค อีผม เมื่อกี้ผมลืมกดอัดนะครับ เอ่อ หลุดด้วย อ่า ผมก็เริ่มมาใหม่แล้วกันนะครับ แล้วผมจะเล่าต่อจาก ตอนที่ผมมาตรงนี้นะครับ จะเล่าให้ฟัง ผมได้เอาไอ้ เศษดินอะ เออ ใส่นี่ แล้วก็ให้มันเอาแร่ออกมา แล้วก็ใช้ไอ้นี่ดูด ทอง ใช่มันคือทอง แล้วก็มาหลอมตรงนี้ แล้วก็ได้ทองกลับมา แล้วก็เอาไปไว้ตรงนั้นครับ ไม่ได้ไว้เดี๋ยวไปขาย เออใช่เพื่อจะปลดหนี้นะครับทุกคน อ่าเสกรถกันนะครับ อ่าเสกไป ไปเก็บ ไปเก็บดินนะครับ ไป มี free gift ด้วย แต่ผมขี้เกียจหาโค้ดนะครับ อ่าขับไปเรื่อยๆ ช้าจังวะเนี่ย รถอะไรเนี่ย โอ้ อยากได้เทสลาว่ะ โอ้ย อ่า มาเอาดินกันนะครับ เก็บ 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 เอ้ย เราจะเก็บเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้สิบอ่าได้สิบแล้ว แล้วต่อไปเราก็ใช้บริการขนส่งตัวเองนะครับ ผม ผมต้องได้ก่อนนะครับ อ่า ได้ก่อน yes sir
Baba Booey.
เอ้ย ไปไหนเนี่ย โอเค แล้วก็โอ้ย แล้วเราก็ใส่ดินไปตรงนี้นะครับ ใส่ อ่า ใส่ดินไป แล้วมันก็จะ แยกดินกับแร่นะครับ ซึ่งระบบนี้เราใช้วิธีโดย โดย โดยอะไรวะ เออ ไม่รู้นะครับ ซึ่งเราใช้วิธีโดย ความโหดของ ใช้วิธี <coughs> การใช้ <coughs> การใช้น้ำมา แยก แยกทองนะครับ ซึ่งมันไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่ต้องสนใจหรอก เพราะมันไม่รู้เรื่องครับ โอเค ใส่ลงไป ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทครับ ได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ตรงนี้มันใช้เงินเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพันเลย ไม่รู้ เอ้ย เอาทองมา เฮ้ย
O D D O, what it is?
ไหน เปิดดิ
O D D, what it is?
อุ้ยหมื่นสาม เพิ่มเงินว่ะ อ่า ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ อุ้ย ร้อยหกสิบห้ากรัม อ่า ขายเลย หมื่นสามกู เอาตังค์มา
Nice.
เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาสร้างเครื่องสแกนทองกันนะครับ อ่า สร้าง อ่า อันนี้ก็จะเป็นการเวลามีดินโผล่มา มันก็จะสแกนทองให้นะครับ ว่าอันไหนมีทองนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่สแกนทอง ไปเอาดินต่อ ไปนะครับ เฮ้ย เกมนี้มันมี stat ด้วยนี่หว่า กับ อ๋อ อัพ เอ่อ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะอัพไออันแรกครับ แล้วก็ quality แล้วก็ speed นะครับ โอเค แล้วผมจะอัพอยู่สองอันนี้ แล้วก็สามอันนี้ อ่า มาแล้ว การคูด คูด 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 อ่ะ เสร็จแล้วไป ใช้บริการขนส่งเลยนะครับ ไป เฮ้ย โอ้ย อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ย เออ เฮ้ย ผมเห็นในแชทอะ มัน มันบอกว่าใช้โค้ด ห้าร้อยไลค์ เพื่อบูสต์ โอเค ใช้เลย เราใช้โค้ด ห้าร้อยไลค์นะครับ ไลค์เขียนไงวะ อ่า ไลค์ เฮ้ย เขียนครับ อืม ห้าร้อย โอเค อ่า เรียบร้อย ผมใช้แล้ว ต้องไงต่อ มันจะให้กดใช้บูทหรือมันจะใช้เอง อ๋อ นี่ไงมันใช้เอง ใส่ ใส่เลยนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มันก็มีทอง เก็บ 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 เราจะรอทองเซตต่อไปนะครับ เร็ว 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 เฮ้ย ได้แล้วครับ ได้แล้ว โอเค มาหลอมกัน ขอให้ได้แบบ เอ่อ ทองคุณภาพดีระดับสุดยอดนะครับ มา หลอม เอาทอง ระดับคุณภาพสุดยอด อัลติเมท มา ไหนเปิดดิ ได้ปะ อุ้ย สองหมื่นแปด เอ้ย ถือว่าดี ชั่งน้ำหนัก อุ้ย สามร้อยห้า สามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ซึ่งเยอะอยู่ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราจะจ้างพนักงานนะครับ ให้ไปเก็บดินให้เรานะครับ เพราะว่า เอ้ย อันนี้คือมังหมี มังหมีมาทำงานให้ผมว่ะทุกคน เออ ช่างมา ช่างมา โอเค ต่อไปเราจะไปเก็บดินนะครับ มังหมีจะเป็นคนที่ทำงานช้ามากๆเลยนะครับ เพราะมังหมีคือหมีนะครับ ไปไปเก็บไปเก็บดินที่คาซะฮะไอ้มังหมีฮะ ไปไปไปขับรถไปเก็บอ่ะกูไวกว่ามึงฮะ มาแล้วครับ จะมาเก็บดินนะครับอ่า เก็บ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 เฮ้ยมันมีให้อัพอยู่นี่หว่าอัพอะไรของ ตังพอเฮ้ยเก็บได้เพิ่มดีกว่าเก็บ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 อ่ะเรียบร้อยไอ้มังหมีไปกลับบ้าน มันเดินช้าจังวะ เฮ้ย ปุ่ม โอ้ยฟิว ใส่ ใส่ไปมังหมี ทองมา ทอง ใส่ ทอง โอเคได้แล้วห้าสิบ ห้าสิบเมตรนะครับทอง อ่าใส่ ใส่มันนะครับโว้ย
What the dog doing?
มังหมี ไปไหนแล้ววะ ไม่รู้หายไปแล้วนะครับ โอเค กด อุ้ยห้าหมื่นแปด เฮ้ยห้าหมื่นแปดร้อย Extreme Police ไปเลยผมจะปลดหนี้ได้แล้วนิดนึง อืมอัพ อัพดีไหมวะ ค่ะอ่าซื้อตรงนี้เหรอ มังหมีเอาอีที่นี่ใครเนี่ย ไม่รู้ โอ้ช้าเป็นบ้าเลย เอารถมา ไปแล้วครับไปแล้วครับ ผมไม่รู้นะครับว่าไอ้โค้ดที่ผมใช้เนี่ยมันใช้ให้เลยหรือเปล่าหรือไงนะเออ ซึ่ง มันน่าจะต้องกดใช้เองแต่ไม่รู้ว่ามันกดตรงไหนนะครับ อ่าแล้ว เอาคูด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 เออตอนนี้มีฝนตกครับซึ่งเสียงมันจะดังหน่อยซึ่งช่างมันไม่เกี่ยวนะครับคูดคูดคูดมังหมีทำงานยังอ๋อเชี่ยมังหมีไปไหนแล้วเนี่ย ตัวเหรอเออช่างมัน ไป อ่ะเออตกใจหมดตกใจหมดตกใจ อ่าอ่าใส่ใส่ เก็บทอง เก็บเก็บกี่เม็ดแล้ว เก็บให้หมด โอเคเก็บเสร็จแล้วนะครับเก้าสิบเม็ดนะ ใส่ ลงไปโอ้เป็นเส้นเลยทีนี้ อ่าเรียบร้อย ใส่ เร็ว อ่าได้แล้ว ออกมาอุ้ยแปดหมื่นรวยรวยรวย นี่มากมาย ขายเลย รวยหนึ่งพันเลย ตอนนี้เราจะอัพ stat บ้างนะครับ เชี่ยแพงจัด เออเราจ้างพนักงานเพิ่มนะครับ โอ้ยนูบ
Run.
ได้ครับ ผมจะไปปลดหนี้เลย อุ้ยแสนเดียว เออไป เราจะอัพเป็น quality นะครับ หนึ่งแสนไปไหน อ่าขายเลย อย่างนี้มันจะได้ปลดหนี้แล้ว เย้ ผมจะได้ปลดหนี้แล้ว ทุกคน ผมจะได้ปลดหนี้แล้ว ผมจะรอดจากเจ้าหนี้แล้ว ลาก่อนทุกคน บาย ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ